พรรคเพื่อไทยในช่วงเวลาปัจจุบันถือว่าเป็นหนึ่งในแรงผลักดันสำคัญต่อระบบการเมืองไทย การเคลื่อนไหวและการปรับกลยุทธ์ของพรรคในขณะนี้สะท้อนถึงความตั้งใจที่จะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของประเทศในอนาคต การที่พรรคขยับแนวหน้าไม่ใช่เพียงการทำกิจกรรมทางการเมืองธรรมดา แต่เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกมิติของการเมือง ทั้งในระดับนโยบาย การสื่อสารกับประชาชน การสร้างเครือข่าย การสนับสนุน และการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันทางการเมืองในระดับสูงสุด แนวทางดังกล่าวส่งผลให้เกิดการตอบรับที่ดีจากประชาชน ซึ่งเป็นสัญญาณบวกต่อทั้งความเข้มแข็งของพรรคและทิศทางการเมืองโดยรวมของประเทศ การขยับแนวหน้าของพรรคเพื่อไทยสะท้อนถึงการเรียนรู้และการปรับตัวตามบริบททางสังคมและการเมืองในปัจจุบัน พรรคไม่ได้ดำเนินการตามแนวทางเดิมแบบเก่า แต่มีการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่คำนึงถึงทั้งความต้องการของประชาชนและความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางการเมือง ซึ่งสามารถสังเกตได้จากการเลือกพื้นที่การเมืองที่มีศักยภาพ การสร้างความร่วมมือกับกลุ่มภาคประชาชน และการเปิดตัวนโยบายหรือโครงการที่ตอบสนองต่อความต้องการจริงของประชาชน การเคลื่อนไหวเชิงรุกนี้ทำให้ประชาชนมองเห็นถึงความชัดเจนในวิสัยทัศน์และความสามารถของพรรคในการบริหารจัดการประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รับการตอบรับอย่างแน่นหนาคือ การสื่อสารเชิงรุกและเข้าถึงประชาชน การสื่อสารไม่เพียงเป็นการส่งข้อความออกไป แต่เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมการรับฟังความคิดเห็นการให้ประชาชนมีส่วนในการตัดสินใจ และการอธิบายเหตุผลเบื้องหลังนโยบายอย่างชัดเจนและเข้าใจง่าย การสร้างช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย ทั้งผ่านสื่อดั้งเดิมและสื่อดิจิทัล ทำให้พรรคสามารถเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม ทั้งคนรุ่นใหม่ที่มีพฤติกรรมการติดตามข่าวสารออนไลน์ และผู้สูงอายุที่ยังใช้สื่อแบบดั้งเดิม การตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในเชิงรุกนี้ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและความผูกพันต่อพรรคในระดับสูง นอกจากการสื่อสารแล้วการพัฒนานโยบายสาธารณะที่ตอบโจทย์ประชาชน ยังเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ประชาชนตอบรับอย่างแน่น หนึ่งในแนวทางที่เห็นได้ชัดคือการให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก การสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลาง การส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน และการลงทุนในสาธารณูปโภคที่สำคัญสำหรับชีวิตประจำวันของประชาชน เช่นการคมนาคม การศึกษา และสาธารณสุข การที่พรรคสามารถเสนอแนวทางที่จับต้องได้และมีความชัดเจนในด้านประโยชน์ต่อประชาชน ทำให้ความเชื่อมั่นและความนิยมของพรรคเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อีกประเด็นที่สำคัญคือการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายกับภาคส่วนต่างๆของสังคมพรรคเพื่อไทยไม่ได้ดำเนินงานทางการเมืองในลักษณะโดดเดี่ยว แต่มีการสร้างพันธมิตรกับกลุ่มนักธุรกิจ ภาคประชาสังคมนักวิชาการและองค์กรชุมชนการสร้างเครือข่ายเช่นนี้ทำให้พรรคมีความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาที่หลากหลายและครอบคลุม การสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความมั่นคงทางการเมืองทำให้ประชาชนมองว่าพรรคมีความพร้อมและมีศักยภาพในการบริหารประเทศ การตอบรับของประชาชนที่แน่นหนาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะนโยบายหรือกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในความโปร่งใสและความเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยได้พยายามสร้างมาตรฐานการทำงานที่ชัดเจน โปร่งใสและเปิดโอกาสให้ประชาชนตรวจสอบได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในการสนับสนุนพรรค นอกจากนี้การสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นบวกและการสื่อสารถึงความตั้งใจจริงในการทำงานเพื่อประชาชนทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างพรรคและประชาชน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเมืองที่ยั่งยืน การเปลี่ยนสมดุลการเมืองที่เกิดขึ้นไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยเพียงแต่ได้รับความนิยมสูงขึ้น แต่ยังสะท้อนถึงการปรับตัวของระบบการเมืองไทยให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนมากขึ้น การมีพรรคที่มีแรงสนับสนุนอย่างแน่นหนาทำให้เกิดแรงกดดันเชิงบวกต่อพรรคอื่นๆ และรัฐบาลในการพัฒนานโยบายที่ตอบสนองต่อประชาชน การเปลี่ยนสมดุลเช่นนี้เป็นสัญญาณว่าการเมืองไทยกำลังพัฒนาไปสู่ความหลากหลายและสมดุลมากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในภาพรวม เพราะประชาชนจะมีทางเลือกและเสียงของตนมีความหมายมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยยังสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน การตอบรับอย่างแน่นหนาของประชาชนไม่ใช่เพียงการสนับสนุนทางนโยบาย แต่ยังสะท้อนถึงการตื่นตัวทางการเมือง การเข้าร่วมกิจกรรมการแสดงความคิดเห็นการติดตามข่าวสารและการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตย การที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นช่วยสร้างวัฒนธรรมการเมืองที่เข้มแข็งและยั่งยืน ทำให้สังคมไทยมีความสมดุลและเปิดกว้างต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ ทั้งนี้การเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยและการตอบรับของประชาชนยังสะท้อนถึงความหวังและความเชื่อมั่นในอนาคตของประเทศ ประชาชนที่สนับสนุนพรรคมองเห็นว่าการปรับแนวทางและนโยบายของพรรคสามารถนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ไม่เพียงแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ยังสร้างโอกาสและความมั่นคงในระยะยาว ความเชื่อมั่นนี้เป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้พรรคสามารถดำเนินงานทางการเมืองอย่างต่อเนื่องและสร้างผลงานที่จับต้องได้ ดังนั้นการขยับแนวหน้าของพรรคเพื่อไทย การตอบรับที่แน่นหนาของประชาชน และการเปลี่ยนสมดุลทางการเมือง จึงไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณขององค์การเมืองไทยที่เข้มแข็งและมีความหลากหลายมากขึ้น การเคลื่อนไหวนี้สร้างแรงบันดาลใจให้พรรคการเมืองอื่นๆ และประชาชนทั่วไปเห็นว่าการเมืองสามารถเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศและสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้ การเปลี่ยนสมดุลนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่สามารถนำไปสู่การสร้างสรรค์นโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชนและทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง